Why <laughs> อ่านคอมเมนต์ไม่ทันมันขึ้นเร็วมากเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ไลฟ์อยู่เหรอ
อืม
อุ้ยทำไมหนูไม่เห็นเคยได้เลยอะพอหนูไลฟ์อะ
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวรอของขวัญนะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าน้องสาวจะน้อยใจ
โอ้ยจริงเหรอมีให้มากด้วยเหรอ
ใช่ มีในด้อมเขากำลังไอ้นี่กันอยู่ ด้อมไม่รีบ
เขาน่ารักจังเลยอ่ะให้ของขวัญมาด้วยเหรอ
เดี๋ยวน้อยใจไงเดี๋ยวโอ๊ยมีของขวัญชาล็อตแล้วเดี๋ยวไม่มีแล้
วาย โอ้
วของน้องล่ะ
เขามาก่อนนะพูดเลยมาก่อน
filter TikTok มันก็คือสุดเนาะ
มันสวยนะ
มันคือไม่ต้องแต่งหน้าเลยอะ
ใช่ อ่ะ
ทุกพื้นที่มีแต่มาก
โอ๊ย คนเดียวกันหรือเปล่า
มาอีกแล้ว
ใช่แล้ว
มาอีกแล้ว
ทุกคนจริงๆมันต้องนอนกับชาล็อตล่ะ ดูมันสิ ดูมัน
ตอนที่พี่แชมป์บอกว่า
นอนกับพี่ฟ้า
ชาล็อตนอนกับสุภัทรากูแบบ เออ พี่ฟ้า
แรงมาก
มาอยู่ทุกเหตุการณ์
ใช่ สรุปมากก็นอนกับดีอุ้ยแล้วไป
มาริมาหอมแก้มพี่ฟ้า
ขอบคุณค่ะ
โอน20
ไม่เอา
ทำไมอะน้อยไปเหรอ
95 บาท
พี่ฟ้าพูดใต้หน่อยพูดยังไงอะมันยากอะ
ให้ชาล็อตสอนสิ
เขาพูดว่าอะไรอะ
ให้พูดว่าคำว่า
อยากคำว่าขอบคุณอย่างเงี้ย
ขอบคุณ ขอบคุณ
ขอบคุณ
ฮะ
ขอบคุณ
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 เอายาวกว่านี้ไหม
ขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณมันพูดยากแล้วถ้าชอบคุณนะ
แรงมาก
ขอบคุณ
อ๋อชอบคุณ ก็ไม่ยากเท่าไหร่
ไปละ ปวดหัว
อย่าเพิ่งดิรอคิดการก่อน
ไปละ เอามา
คิมิโนโตะ
แก
เพลงมา เขาสึกแล้วทำไมชอบคิดว่าเราบวชคืออะไรเรางงมาก
ก็มีฟ้าชอบมาแล้วก็หายไปเลย
บวช สึกแล้วอะไรเงี้ย กินกาแฟแล้วดีดทีเนี้ย ไม่ต้องนอน